สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผม พี เจ Infinity ครับ วันนี้เป็นวันวันที่เท่าไหร่เอ่ย วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับ วันนี้วันนี้พี่เจจะมาทำคลิปของตัวเอง เพราะว่า ปีนี้เป็นปีที่รู้สึกว่าทุกคนมีปัญหาและก็เดือดร้อนเหมือนกันหมดนะครับ พี่เจวันนี้พี่เจมาที่ตลาดนัดตลาดนัดบังริดนะครับ งานก็จะมีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นะครับ ห้า วัน แต่ว่าพี่เจเนี่ยมาขายลูกชิ้นแค่วันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ก็มาลองขายลูกชิ้นมาเป็นพ่อค้าลูกชิ้นจริงๆสักครั้งหนึ่งเป็นลูกเป็นพ่อค้าเต็มตัวจริงๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้พี่เจจะทำคลิปให้ดูนะครับ ด้านหลังเป็นตลาดนะครับ ด้านหลังเป็นตลาดที่งานนะฮะเป็นตลาดที่งาน เดี๋ยววันนี้พี่เจจะทำคลิปตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ เก็บเก็บภาพบรรยากาศของพ่อค้าแม่ค้าที่มาค้าขายอยู่ต่างประเทศนะครับ บางทีก็อยากจะให้เห็นในมุมของเออคนที่มาใช้ชีวิตในต่างประเทศนะครับ ว่า ชีวิตพ่อค้าแม่ค้าในตลาดเนี่ยมันเป็นยังไง พี่เจก็มีโอกาสได้มาเรียนรู้ครับ แล้วก็ได้มีความคิดอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ที่ได้มาเห็นแล้วก็มีแนวความคิดว่าเฮ้ยต่อไปนี้เราจะอยู่ยังไง เราจะใช้ชีวิตยังไง เพราะว่าทุกคนได้รับผลกระทบเหมือนกันหมดนะครับ เอาละครับเดี๋ยวพี่เจจะพาเข้าไปข้างใน เดี๋ยวจะพาเข้าไปข้างใน แล้วก็ไปดูบรรยากาศของตลาดนัด นะครับว่าเป็นยังไง โอเคครับ
วันนี้สายลม ยังโบยพัดมา วันนี้น้ำตา อาจจะยังไหล ปล่อยให้ไหลหลัง จนเหือดแห้งไป รอให้หัวใจ กลับแกร่งเช่นเดิม วันนี้ฟ้ามน รออาทิตย์มา วันนี้ท้องฟ้า อาจไม่สดใส รอแสงสว่างเบิกทางนำชัยเพื่อเริ่มวันใหม่ สดใสเช่นเดิม แค่เพียงเธอไม่ท้อ รอคอย กล้ำกลืนน้ำตาไว้บ้าง รอเพื่อรักษาใจ นิ่งเพื่อสร้างพลัง แล้ววันหนึ่งจะเป็นของเธอ แค่เพียงเธอไม่ท้อ รอคอย กล้ำกลืนน้ำตาไว้บ้าง รอเพื่อรักษาใจ นิ่งเพื่อสร้างพลัง แล้ววันหนึ่งจะเป็นของเธอ วันนี้ดวงดาวยังโปรยยิ้มมา วันนี้ท้องฟ้า กลับคืนสดใส ให้หวังวันหนึ่ง ฝันเป็นดังใจ ก้าวเดินครั้งใหม่ ด้วยใจดวงเดิมให้หวังวันหนึ่ง ฝันเป็นดังใจ ก้าวเดินครั้งใหม่ ด้วยใจดวงเดิม